ช่วงนี้ไปดูเรือหลวงช้างกันก่อนนะคะ เรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ของกองทัพเรือนะคะ จะเทียบท่าเรือจุกเสม็ดกันในช่วงเย็นวันนี้ ซึ่งจะมีพิธีต้อนรับกับกองทัพเรือนะคะ หลังจากที่เรือแล่นออกมาจากอู่ต่อเรือ หูตงจงหัวประเทศจีนตั้งแต่ 18 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ติดตามจากคุณยานีไหว้ครูค่ะ รายงานสดมาจากท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะคุณพรวดีคุณจีราชตาคะเรือหลวงช้างเป็นเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือไทยในขณะนี้ค่ะซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเรือหลวงจักรีนฤเบศรโดยมีมูลค่าประมาณ 6,100 ล้านบาทค่ะ เรือหลวงช้างเทียบท่าที่ท่าเรือจุกเสม็ดของกองทัพเรือแล้วค่ะหลังล่องลมฝ่าคลื่นทะเลจากทะเลจีนใต้มายังมาตุภูมิประเทศไทยโดยมีเรือหลวงนราธิวาสค่ะเป็นเรือคุ้มกันเดินทางกลับไทยใช้เวลาเดินทางออกจากจีนนะคะตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนเป็นเวลา 8 วัน 8 คืนค่ะมาถึงวันที่ 25 เมษายนวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อเรืออเนกประสงค์ยกพลขนาดใหญ่ลำนี้ว่าเรือหลวงช้างค่ะตั้งตามชื่อเกาะต่างๆในประเทศไทยโดยขีดความสามารถของเรือในการปฏิบัตินะคะปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกขนส่งลำเลียงสนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำและเป็นเรือบัญชาการอีกทั้งเป็นเรือกู้ภัยทางทะเลสนับสนุนการช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยอพยพประชาชนและการต่อต้านก่อการร้ายทางทะเลค่ะและท่าเรือและก็ยังมีอีกสถานะหนึ่งนะคะก็คือเป็นเรือพี่เลี้ยงของเรือดำน้ำค่ะ โดยใช้ปฏิบัติงานร่วมกับเรืออากาศนาวีหน่วยกำลังต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งค่ะหน่วยกำลังนาวิกโยธินและหน่วยสงครามพิเศษทางเรือโดยก่อนหน้านี้นะคะก็มีการคัดเลือกกำลังพลค่ะที่จะไปปฏิบัติหน้าที่รับเรือหลวงช้างกลับประเทศไทยแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมทั้งทางเดินเรือแล้วก็ความพร้อมของกำลังพลด้วยค่ะ เรือหลวงช้างนะคะก็เป็นหนึ่งในเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือในขณะนี้โดยมีขนาดใหญ่กว่าเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะคะที่จะเข้าประจำการที่กองทัพเรือยุทธการทดแทนเรือลำเก่าหรือว่าเรือหลวงช้างลำที่2ตามวงรอบอายุการใช้งาน 20 ปีระหว่างปี 2560 ถึงปี 2579 ค่ะ ตัวเรือนะคะก็ยาว 213 เมตร กว้าง 28 เมตร กินน้ำลึก 17.4 เมตร ระหว่างขับน้ำสูงสุด 23,000 ตันค่ะ ความเร็วสูงสุด 25 น็อตค่ะ และสามารถบรรทุกกำลังพลขึ้นบกได้ 600 นาย และก็มีราคานะคะ 6,100 ล้านบาทค่ะ สั่งต่อโดยบริษัท China Shipbuilding Trading ค่ะ ตามกำหนดการค่ะเรือก็เข้าถึงเทียบท่าที่ท่าเรือจุกเสม็ดแล้วนะคะโดยในช่วงบ่ายนี้นะคะพลเรือเอกเชิงชายเชิงชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือก็จะเป็นประธานในพิธีต้อนรับพร้อมกับให้โอวาทและก็เดินชมเรือร่วมกับคณะผู้บังคับบัญชาด้วยค่ะ ค่ะคุณพรวดีคุณจีราชตาค่ะด้านหลังของดิฉันนี้นะคะก็เป็นเรือหลวงช้างค่ะที่ได้มาเทียบท่าที่ท่าเรือจุกเสม็ดแล้วโดยภารกิจแรกของเรือหลวงลำนี้ก็ต้องติดตามกันค่ะว่าจะได้ภารกิจอะไรบ้างส่วนเรื่องของบรรยากาศพิธีต้อนรับในช่วงบ่ายวันนี้กลับมาติดตามในช่วงทันข่าวเวลา 16 นาฬิกากันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณยานีนะคะ